สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับผม ใน channel ของ MONO CRAYFISH นะครับ ครับผมวันนี้เราจะมาดู พัฒนาการของกุ้งโกสของเรานะครับ ว่าเขาจะเติบโตขนาดไหนนะครับ เราได้รับกุ้งโกสมาเมื่อวันที่
สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ด
ตุลา
ตุลานะครับ วันนี้ก็วันที่ สิบหก พฤศจิกายนครับก็ประมาณ สิบหก วันนะครับ ว่า เขาจะพัฒนาการไปถึงไหนบ้างนะครับผม อ่านะครับผมคราวที่แล้วผมก็แกะกล่องจาก กล่องที่ส่งมาจากขนส่งของเคอรี่นะครับวันนี้เราก็มาดูนะครับ คือเราจะเลี้ยงกุ้งโกสของเรา ไว้ที่ แก้วน้ำนะครับเพราะว่า แยกกันเลี้ยงนะครับผมเพราะว่าเลี้ยงรวมกันกลัวเขาเวลาเราคาบเขาจะกินกันนะครับผม เรามาดูตัวแรกนะครับ ครับผมตัวนี้ก็คือนะครับโกสของเราครับเขาจะอยู่ตรงนี้เขาอยู่นิ่งๆครับ กระมังรู้สึกว่าจะสกปรกนิดหน่อยนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับตัวนี้ครับโอเค ตอนนี้เขานิ่งๆนะครับตัวนี้ มาดูอีกตัวนะครับ
นี่คาบเห็นไหมนี่
ตัวนี้ ครับเรามาดูอีกตัวนะครับมาดูตัวนี้นะครับ อ่านี่ครับ เห็นเห็นไหมครับ อ่า นี่ครับ ตาม นี่นี่คือคราบนะครับนี่คือคราบที่เขาเพิ่งลอกคราบไปนะครับ ตัวนี้ตามที่ หาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตมานะครับผม มีคนกล่าวไว้ว่าการเลี้ยงโกสเราต้องเลี้ยงอยู่ในพื้นที่ สิ่งแวดล้อมที่มันหลายๆสีนะครับจะทำให้โกสเรามีหลายสีนะครับตัวนี้ก็ยังไม่รู้นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นทฤษฎีทางวิชาการหรือเปล่าครับแต่เราลองทดสอบดูนะครับ ลักษณะของ โกสนะครับ ตัวนี้ครับผม เขาจะออกเป็นสีๆนะครับ มาดูตัวอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ครับผม แต่ว่าตัวนี้สีสีไม่ค่อยมากเหมือนตัวที่แล้วนะครับ นะครับเราใช้ก้อนหินเม็ดเล็กๆนะครับ แต่ก้อนหินเขาก็ มีหลายสีนะครับ ก็คือจำลอง อสิ่งแวดล้อมให้มันเป็นหลายสีนะครับ มาดูตัวนี้ครับ
ตัวนี้ก็ลอกคราบเหมือนกัน
ตัวนี้ครับเห็นไหมครับอ่าครับผม นี่ก็ลอกคราบนะครับนี่ครับคือคือคราบเขา เพิ่งลอกคราบได้ประมาณสองสามวันนี้ครับ อ่าตัวนี้อีกหนึ่งตัวครับ ต่อช่วงเล็กๆช่วงเล็กกุ้งกุ้งจะลอกคราบบ่อยมากนะครับ พอโตขึ้นเขาก็เว้นระยะห่างในการลอกคราบ ทีนี้เรามีโกดอยู่
นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวแถมนี่ที่น้องเขาแถมมาน่ะ
ตัวนี้
ตัวเล็กๆแต่พอเวลาลอกคราบเสร็จกล้ามมันระเบิดแตกตุ้มตัวโตกว่าเพื่อนเลยเนี่ย
ครับตัวนี้คือตัวแถมที่ที่ทาง
จ้ะนี่ตัวนี้ น้องบอย
น้องบอยแถมมาให้เรานะครับ
นี่นี่นี่ ตัวเล็กกว่าเพื่อนแต่เวลาลอกคราบมานี่
ครับเขาตัว
โอ้
ตัว
ยคุณอะแข็งแรงมาก
ตอนแรกๆเขาตัวเล็กมากครับ
จ้ะ
พอลอกคราบแล้วตัวโตโตกว่าเพื่อนเลยนะครับ
โตโตเนี่ยโตกว่าเพื่อนเลยไม่รู้ว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย
ครับผม
อันนี้เป็นคราบนะคะ เขาบอกว่าเอาไว้ให้กินอย่างนี้ค่ะเราจะได้เพิ่มแคลเซียมไม่รู้ว่ายังไงเราก็ไม่ได้เอาออก แต่กล้ามแต่คราบก็สะอาด
ครับ ครับ ใสมากเลยนะครับ
ค่ะเราออกก่อน
อ่าครับผมพอดีเรามี ลงเดินของเดสนะครับผมมาเปรียบเทียบนะครับตัวนี้คือลงเดินของโกสนะครับ สังเกตดูที่หัวเขานะครับเขาจะมีจุดดำๆนะครับแล้วก็ตัวเขาจะเป็นสีๆด้วยนะครับ แต่ถ้านะครับตัวนี้คือลงเดินลงเดินของเดสนะครับ เดสที่หัวเขาไม่มีดำๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวเขาจะออกสีใสๆนะครับ อ่านะครับ ทีนี้ เรามาดู ลงเดิน ของก้ามแดงนะครับก็อาอายุก็รุ่นราวคราวเดียวกันนะครับ นี่ครับ ของก้ามแดง ลงเดินนะครับ ตัวเล็ก โอ้ใสมากนะครับ นี่ใสมากเลย ครับผมเอ่อเดี๋ยว โดยตาม ความคิดของผมผมคิดว่า ผมจะมา วิเคราะห์ ความแตกต่างระหว่าง โกส เดทแล้วก็ก้ามแดงนะครับ ครับผมเรามาดู เปรียบเทียบนะครับ ลูกลงเดิน ตัวแรกเป็นลูกโกสนะครับ ตัวที่สองเป็นเป็นก้ามแดงตัวที่สามเป็นเดททักเตอร์นะครับ ความแตกต่างของกุ้งแต่ละสาย แต่ละชนิดนะครับ ถ้าเป็นลูกโกส ตัวเขาจะออกเป็นสีขุ่นๆสีออกเป็นสีส้มๆทองๆเหลืองๆนะครับ นะครับ ถ้าเป็นก้ามแดงตัวเขาจะใสนะครับผม ถ้าเป็นโกส เออถ้าเป็นเดทนะครับถ้าเป็นเดทตัวเขาก็จะใสครับแต่ว่า กล้ามเขาจะใหญ่ ออกใหญ่ๆนะครับใหญ่นิดๆนะครับลักษณะครับ ครับ ตามความคิดของผมที่สังเกตดูนะครับ ครับ ความแตกต่างของลูกแต่ละ ชนิดนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ครับ ถ้าเป็นลูกโกสนะครับ ลักษณะของก้ามเขาจะก้ามเล็ก ก้ามแดงก็ก้ามเล็กครับ แต่ถ้าเป็นเดสนะครับ เดสตรงนี้ก้ามเขาจะโตโตนะครับ ตัวเขา ลักษณะอธิบายไง เป็นสีออกใสๆ แต่ว่าเป็น ใสๆแบบไม่ไม่ไม่ใสเหมือนก้ามแดงนะครับ ลูกโกสลูกเดสครับ ครับ ก้ามแดงเขาจะใสมากแล้วครับ โกสไม่ใสขุ่นๆครับ ลักษณะการแตกต่างมันก็เป็นประมาณนี้นะครับ จากการสังเกตของผมนะครับ ครับผมทีนี้เรามาสังเกตลูกโกสดูนะครับ ว่า ลูกโกสแต่ละตัวมีลักษณะ เป็นอย่างไรบ้างนะครับผม นะครับ จากลูกโกสของเรา จากความคิดผมนะครับ ผมคิดว่า นะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ จุดดำๆที่อยู่บนตัวโกสเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเป็นจุดด่างของเขานะครับ โดยความคิดของผมนะครับ แต่ถ้าเป็นกุ้ง ก้ามแดงหรือว่าเดทเขาจะไม่มีจุดแบบนี้นะครับ จากนะครับ เพราะว่าเขาตัวเขาจะตัวใสทั้งหมดนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นถ้าเป็นโกส ผมสังเกตดูนะครับ เขาจะมีนะครับ เป็นจุดดำๆอยู่ตามตัวเขานะครับ คาดว่าถ้าเขาโตขึ้นมา ถ้าเขาโตขึ้นมาเขาก็น่าจะเป็นด่างนะครับ เพราะเพราะว่าพ่อแม่เขาเป็นด่าง นะครับ มาดูอีกตัวนะครับ นี่ครับ เหมือนตัวนี้ครับ ตัวนี้ตัวนี้จุดน้อยกว่าตัวเมื่อกี้นะครับ ตัวเขาจะออกใสๆแล้วก็มีจุด แต่ว่าน้อยกว่าตัวที่แล้วมาดูตัวนี้ครับครับ ตัวนี้ครับจุดเยอะมากเลยครับ แต่ว่าตัวนี้เขาสีเขาไม่ออกเป็นสี สีทอง นะครับ นี่ออกเป็นสีออกใสๆนิดๆครับ แต่ว่า จุด จุดเขาเยอะครับตัวนี้ครับ มาดูอีกตัวนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ ตัวนี้ก็จุด นะครับ ตัวนี้ก็จุด ออกตัวใสๆครับ แล้วก็มีจุดดำๆนะครับ ตรงตรงนี้นะครับ ผมก็คาดว่ามันก็น่าจะเกิดเป็นด่างได้นะครับ แต่ตัวนี้เป็นสีทองก็มีจุดเหมือนกันครับนะครับ เป็นการคาดคะเนนะครับ เรายังไม่รู้จริงนะครับ ต้องให้มันลอกคราบและให้มันโตก่อนนะครับ ก็จะรู้ว่ามันจะด่างจริงหรือเปล่านะครับ จากการสังเกตผมก็ประมาณนี้นะครับ ที่เรามีลูกลงเดินอยู่ห้าตัวนะครับ อ่านี่นะครับ เปรียบเทียบกับก้ามแดงนะครับ ก้ามแดงเขาจะตัวใส แล้วก็ไม่มีจุดนะครับ แต่ว่าโกสนี่มันจะมีเป็นจุดๆนี่ครับ ที่ผม คาดว่า อ่า เขาน่าจะเกิดเป็นด่างนะครับ ตรงนี้แหละครับ ที่เขาจะเป็นด่างนะครับ อ่าทีนี้เรามาดู พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับผม เรามาดูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของเขานะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับ นี่นะครับ นี่คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของ โรงเดินของเราครับ จากที่ผู้ขาย นำรูป พ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์มาให้ดูนะครับ ที่เขาเป็นด่างนะครับ เราก็เลยมาวิเคราะห์ดูว่า ถ้าตัวตัวนี้เป็นตัวเมียตัวนี้ตัวผู้ มาผสมพันธุ์กันแล้ว ลูกเขาจะออกมาเป็นยังไงครับ เราก็เลย มาดูนะครับ เราก็เลยมาวิเคราะห์ดูนะครับ อ๋อ พูดผิดนะครับ <laughs> ตัวตัวสีเข้มก็คือตัวเมียนะครับ ตัวออกขาวๆนี่คือตัวผู้นะครับ ครับ ด่างวัวนะครับ นี่ครับ ทีนี้เราก็มาดูลูกเขา นี่ครับ ลูกเขา ก็น่าจะ เป็นด่างนะครับ ผมคิดว่านะครับ ไม่รู้ว่าจะด่างน้อยด่างมากนะครับ เพราะว่าถ้าถ้าเทียบกับ เดทหรือว่าเทียบกับก้ามแดงครับ เพราะว่า นี่ครับ ถ้าเดทถ้าเดทตัวเขาก็ไม่มีจุดนะครับ ตัวนี้ครับเขาก็เป็นเรียบๆไปเลยนะครับ ครับ ก็ ประมาณนี้ครับ จากการวิเคราะห์ก็คิดว่าน่าจะ ได้ผลหรือไม่ได้ผลยังไง ก็เดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะรีวิวให้ดูเรื่อยๆนะครับ จากโกสของเราชุดนี้นะครับผม
ยังไงมี ความคืบหน้ายังไง หรือว่ามีลักษณะการเปลี่ยนแปลงไง เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดู อีกครั้งนะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ของ MONO CRAYFISH ก็ขอ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่ ติดตามครับผมรับชม คลิปวิดีโอของเรา นะครับ ทฤษฎีต่างๆก็อาจจะไม่ใช่ ทางวิชาการมากนะครับผมเป็น ศึกษาจากอินเทอร์เน็ตนะครับผม จะอาจจะอ้างอิง เกี่ยวกับวิชาการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้นะครับ อันนี้คือจากประสบการณ์ของผู้เลี้ยง ที่กำลังเริ่มต้นเลี้ยงและก็หัดสังเกตดูครับว่า ลักษณะความแตกต่างของกุ้งแต่ละสายพันธุ์เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม